สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกันพ้อกันคือเก่าครับผมกับทางช่องเพชร หนองด่าน channel กับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม สูตรคำนวณสูตร 3 ครับผม งวดประจำวันพุธที่ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2565 ครับผม ไปพูดคุยกันครับผม ทางช่องเฮาก็ได้คำนวณตัวเลขออกมา ให้พี่น้องสมาชิกทุกคนทุกท่านได้นำไปพิจารณาเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ สำหรับงวดวันพุธที่ 19 นี่ก็มีตัวใดแน่นะครับ สำหรับสมาชิกผู้ติดตามกันประจำก็ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณมากๆ สำหรับกลุ่มสมาชิกเข้ามาใหม่ก็ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดติดตามไว้ครับผม เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องครับผม สำหรับทางช่องเพชร หนองด่าน channel กับแนวทางหวยลาว บ่ว่าจะเป็นแนวทางหวยลาวหรือหวยรัฐบาล ทางช่องเฮาก็นำเสนอคือกันเนาะครับเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นก็พูดคุยกับงวดที่ผ่านมาก่อนครับผม สถิติที่ผ่านมาก่อน วันจันทร์ที่ 17 ตุลาคมมีตัวใดแน่ครับผม นี่ครับ ออกตัวใดแน่ครับผม นี่ครับ ก็มีอุปสรรคนิดหน่อยครับผม สำหรับความสว่างไฟอยากมีปัญหาเนาะครับเนาะ ตอนนี้ใส่ไฟหัวโคมครับผม <laughs> อ่ะ รางวัลที่ออกนะครับ งวดประจำวันจันทร์ที่เพิ่งออกครับผม 381667 ครับผม 16 นี่อะเป็นเลขล่างครับผม เลขล่างเนาะครับเนาะ อ๋อ สองตัวล่าง ส่วนทางช่องเฮามีหยังแหน่บัดนี้ นี่ทางช่องได้จุดไว้ให้ครับผม เลขวิ่งบนล่างเนาะครับเนาะ จุดไว้ที่เลข 6 กับเลข 1 ครับผม นี่ครับ ก็ออกเป็นเลขล่างเนาะครับเนาะ 16 ครับ นี่คือเลขวิ่งสามารถวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ก็ออกมาเป็น 16 ครับผม นี่ ตรงพอดีครับผม ถ้าเป็นเลขวิ่งครับผม ส่วนชุดตัวท้ายก็ 667 นี่ก็ 1667 ของเฮาก็ แต่ทางช่องเฮาก็มี 166 เนาะครับเนาะ แต่เพิ่นออก 1667 ครับผม ทางช่องเฮามีก็ 166 แต่บ่ได้อยู่ในหมู่วงไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของทางช่อง วงไว้ก็บ่ถูกครับผม วงบ่ถูกตัวที่ออกเนาะครับเนาะ แต่ส่วนชุดสองตัวบนของเฮาก็นี่ครับผม มี 61 ครับผม แต่ของเพิ่นออกตัวล่างเป็น 16 ของเฮามีชุดบนเป็น 61 ครับผม นี่ครับ จั่งซี้กะถูก แต่ว่าตัวกลับแล้วก็อีกอย่างอยู่ชุดสองตัวบน ดันมาออกเลขล่าง <laughs> ก็ส่วนชุดเลขวิ่งเฮาก็เข้า 1 กับ 6 เนาะครับ นี่ก็ทางช่องได้จุดไว้บอกว่าวิ่งตัวใดครับผม ก็คือ 1 กับ 6 นี่ครับผม ครับนี่ก็คือสถิติงวด วันจันทร์ที่17ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เขาบ่เขาจะได้กะพิจารณาเบิ่งครับผมอันนี้กะอยู่กับ ความเสีย สำหรับสมาชิกผู้ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะมื้อนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงงวดใหม่ครับผม งวดประจำวันพุธที่19นะครับเนาะ นี่ครับผม พุธที่19ตุลาคมนะครับทางช่องเฮากะ ได้คำนวณตัวเลขออกมาให้ ฝากพี่น้องสมาชิกทุกคนนะครับเนาะนำไปพิจารณาครับผม มีตัวแน่กะรับชมติดตามกันครับผม จุด2ตัวบนของเฮากะ คือเก่าครับผมมีอยู่6คู่คือเก่าครับผม ก็มี3 7ด้วย ต้องขออภัยครับผม เขียนผิดครับผมขออภัยครับผม มีกันอยู่4 5 6 0แล้วก็1 2ครับผม ข้างล่างเราก็มี3 4 8 9แล้วก็7 5นะครับเนาะ มีความคิดเห็นจังไดก็ พิจารณาครับผมพิจารณาเบิ่งเนาะนำไปเปรียบเทียบกับค่ายใหญ่ๆเพิ่นครับผม ว่ามันเป็นตาออกบ่ออกจังไดเข้าบ่เข้าจังไดก็สามารถนำไป ถ้าถูกใจก็นำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับผมสำหรับนักเสี่ยงโชคหรือสมาชิกทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ และขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามกันมาตลอดครับผม สำหรับทางช่องเพชรหนองด่าน channel นะครับเนาะ ทีนี้เราจะมา ชุด3ตัวต้นครับผม มี1 2 7ครับผม 6 7 0แล้วก็8 5 2ครับผม นี่ครับสำหรับชุด3ตัวต้นของทางช่องเลยคำนวณตัวเลขออกมาให้นะครับเนาะ ให้สมาชิกนำไปพิจารณาครับผม เปรียบเทียบเบิ่งกับหลายๆช่องเพิ่น ตรงกันบ่หรือจังใด นะครับเนาะอีกหนึ่งทางเลือกครับผมสำหรับชุด3ตัวโต๊ดนะครับ ส่วนสถิติที่ผ่านมาเมื่อกี้งวดวันจันทร์เมื่อกี้เนี่ย ของเขาก็ออก1667นะครับของเขาก็มี166นะครับเนาะ สำหรับชุด3ตัวโต๊ดของเรา สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม มาถึงชุด2ตัวล่าง สองตัวล่างมีตัวใดแน่ครับผม ก็มี 3 5 0 6 7 8 4 2 9 3 แล้วก็ 9 4ครับผมนี่คือชุด2ตัว ล่างเนาะครับเนาะชุด บางที่เลข2ตัวล่างไปออกบนบางที่บนออกล่างครับผม <laughs> บ่แน่นอนครับผมสำหรับสมาชิกผู้ติดตามกันประจำก็คงจะเข้าใจนะครับเนาะ ก็ ใช้ ดุลพินิจครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะว่าทางช่องเฮากะ นำเสนอเป็นแค่เพียงแนวทางให้ครับผมสำหรับผู้บ่มี สูตรคำนวณเนาะครับเนาะสามารถนำไป เสี่ยงโชคเบิ่งครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวงวดประจำวัน พุธที่19ตุลาคม 2565ครับผม อ่ะ ทีนี้ก็ ถึง ช่วงสุดท้ายนะครับนะอ่ะเลขวิ่ง ตัวใดเนี่ยครับผมสำหรับชุดเลขวิ่ง บนล่างเนาะครับเนาะสามารถวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม ทางช่องการนำเสนอให้อยู่มี3ตัวครับผม4 0แล้วก็7ครับผมนี่สามารถวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่าง มากพอมากชอบพอชอบในการนำไปพิจารณาครับผมสำหรับชุดเลขวิ่ง เขาว่าเขาจะในการสถิติที่ผ่านมา ก็คงจะรับรู้กันว่า ประมาณว่าสำหรับเด็กวิ่งนี่บ่พลาดครับผม บ่พลาดเด็กวิ่งเขาถูกแน่นอนครับผม บ่ตัวหนึ่งกับ2ตัว ภายใน1ใน3ตัวนี้ก็บ่เคยพลาดครับผม เพราะฉะนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเพราะทางช่องเราก็ นำเสนอเป็นแนวทางให้ครับผมเป็นแค่เพียงแนวทาง เพื่อการเสี่ยงโชค สำหรับผู้นักแสวงโชคทั่วไปเนาะครับเนาะ และสำหรับสมาชิกผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็เห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ถูกใจก็ช่วยกด ติดตามให้นะครับกดรูปกระดิ่งไว้ครับผมเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเฮาครับผม สำหรับ ทางช่องเพชรหนองด่าน channel ก็ นำเสนอทั้ง แนวทางหวยลาวหรือแนวทางหวยไทยหวยรัฐบาลไทยนำเนาะครับเนาะ นำไปพิจารณาครับผมเข้ามั่งผิดบังเป็นเรื่องธรรมดาครับผมเพราะว่า ทางช่องเฮาก็นำเสนอ เป็นแค่เพียงแนวทางแค่นั้นครับผม สูตรคำนวณตามสูตรโบราณเนาะครับเนาะ เขาบ่เข้าสถิติที่ผ่านมากะคงจะ รู้กันเนาะครับเนาะอ่ะสำหรับ งวดประจำวันพุธที่19นี่ก็มีประมาณนี้ครับผม ทีนี้ทางช่องจะ วงกลมให้ครับผม มีตัวใดแน่ครับผม นี่ก็คือความคิดเห็นของทางช่องเนาะครับเนาะผู้เห็นต่างกับบ่เป็นหยังครับผมผู้เห็นต่างบ่มักตรงใจกับทางช่องเฮากะ ชอบจุดนอกกรอบก็ได้ครับผมทางช่องเฮาก็จะวงไว้ที่60ครับผม89แล้วก็75ครับผมสำหรับชุด2ตัวบนเนาะครับเนาะ ส่วนชุด3ตัวก็ขอวงไว้ที่852ครับผม แล้วก็2ตัวล่างขอวงไว้ที่35 42แล้วก็94ครับผมนี่ชุดล่าง นำไปพิจารณาครับผม ส่วนเลขวิ่งก็ จุดไว้ที่04นะครับเนาะประมาณนะครับเนาะ พิจารณาครับผมกับบ่แน่นอนแต่ว่า จะเป็นแนวทางให้ครับผม แนวทาง ให้เพื่อได้นำไป ประกอบการเสี่ยงโชคเบื้องครับผมเป็นเพียงแนวทาง ทางช่องเฮากะนำเสนอ ให้สมาชิกทุกคน นะครับเนาะสำหรับผู้ที่ชอบการเสี่ยงโชคก็นำไปพิจารณาครับผม และสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถึกใจก็ ขอกำลังใจนะครับกด ช่วยกดติดตามให้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กดรูปกระดิ่งไว้ครับผมจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ จากทางช่องเนาะครับเนาะเพราะทางช่องเฮา นำเสนอปล่อยปุ๊บ ก็แจ้งเตือนทันทีเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอกันแค่นี้ครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ก็คงจะเป็นงวดวันศุกร์เนาะครับเนาะ เพราะว่าทางช่องเฮาก็นำเสนอทุกคลิปทุกงวดครับผม พอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแค่นี้ครับผมขอให้ทุกคนทุกสมาชิกทุกคนโชคดีโชคมาน้ำกันครับผมสวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ พบกันพ้อกันคือเก่าครับผมกับทางช่องเพชร หนองด่าน channel กับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม สูตรคำนวณสูตร3ครับผม งวดประจำวันพุธที่19ตุลาคมพ.ศ. 2565ครับผม ไปพูดคุยกันครับผม ทางช่องเฮาก็ได้คำนวณตัวเลขออกมา ให้พี่น้องสมาชิกทุกคนทุกท่านได้ นำไป พิจารณาเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ สำหรับงวดวันพุธที่19นี่ก็มีตัวเลขแน่ นะครับสำหรับสมาชิกผู้ติดตามกันประจำก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณ มากๆสำหรับกลุ่มสมาชิกเข้ามาใหม่ก็ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดติดตามไว้ครับผมเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องครับผมสำหรับทางช่องเพชรหนองด่าน channel กับแนวทางหวยลาว ไม่ว่าจะเป็นแนวทางหวยลาวหรือหวยรัฐบาลทางช่องเฮากะนำเสนอคือกันเนาะครับเนาะ อ่ะก่อนอื่นกะพูดคุยกับงวด ที่ผ่านมาก่อนครับผมสถิติที่ผ่านมาก่อนวันจันทร์ที่17ตุลาคมมีตัวใดแน่ครับผม นี่ครับ ออกตัวใดแน่ครับผมนี่ครับ ก็มีอุปสรรคนิดหน่อยครับผมสำหรับ ความสว่างไฟอยากมีปัญหาแล้วครับเนาะตอนนี้ใส่ไฟหัวโคมครับผม <laughs> อ่ะ รางวัลที่ออกนะครับงวดประจำวันจันทร์ที่เพิ่งออกครับผม381667ครับผม16นี่เป็นเลขล่างครับผม เลขล่างเนาะครับเนาะอ๋อสองตัวล่าง ส่วนทางช่องเขามีอย่างแน่บัดนี้ทางช่องได้ จุดไว้ให้ครับผมเลขวิ่งบนล่างเนาะครับเนาะจุดไว้ที่เลข6กับเลข1ครับผม นี่ครับ ก็ออกเป็นเลขล่างเนาะครับเนาะ16ครับนี่คือเลขวิ่งสามารถวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะก็ออกมาเป็น16ครับผมนี่ ตรงพอดีครับผมถ้าเป็นเลขวิ่งครับผม ส่วน ชุด ตัวท้ายก็667นี่ก็1667ของเฮาก็แต่ ทางช่องเฮาก็มี166เนาะครับเนาะ แต่เพิ่นออก1667ครับผมทางช่องเฮามีก็166แต่บ่ได้อยู่ใน หมู่วงไว้เนาะครับเนาะเพราะว่า เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของทางช่องวงไว้ก็ บ่ถูกครับผม วงบ่ถูกตัวที่ออกเนาะครับเนาะ แต่ส่วนชุด2ตัวบนของเฮาก็ นี่ครับผมมี61ครับผม แต่ของเพิ่นออกตัวล่างเป็น16ของเฮามีชุดบนเป็น61ครับผม นี่ครับทั้งสี่กะ ถูกแต่ว่า ตัวกลับแล้วก็อีกอย่างอยู่ชุด2ตัวบน ดันมาออกเลขล่าง <laughs> ก็ส่วนชุดเลขวิ่งเฮากับเขา1กับ6เนาะครับนี่ก็ทางจองได้จุดไว้บอกว่า วิ่งตัวใดครับผมก็คือ1กับ6นี่ครับผม ครับนี่ก็คือสถิติงวด วันจันทร์ที่17ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เขาบ่เขาจะได้กะพิจารณาเบิ่งครับผมอันนี้ก็อยู่กับ ความเสีย สำหรับสมาชิกผู้ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะมื้อนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงงวดใหม่ครับผม งวดประจำวันพุธที่19นะครับเนาะ นี่ครับผม พุธที่19ตุลาคมนะครับทางช่องเฮากะ ได้คำนวณตัวเลขออกมาให้ ฝากพี่น้องสมาชิกทุกคนนะครับเนาะนำไปพิจารณาครับผม มีตัวแน่กะรับชมติดตามกันครับผม จุด2ตัวบนของเฮากะ คือเก่าครับผมมีอยู่6คู่คือเก่าครับผม ก็มี3 7ด้วย ต้องขออภัยครับผม เขียนผิดครับผมขออภัยครับผม มีกันอยู่4 5 6 0แล้วก็1 2ครับผม ข้างล่างเราก็มี3 4 8 9แล้วก็7 5นะครับเนาะ มีความคิดเห็นจังไดก็ พิจารณาครับผมพิจารณาเบิ่งเนาะนำไปเปรียบเทียบกับค่ายใหญ่ๆเพิ่นครับผม ว่ามันเป็นตะออกบ่ออกจังไดเข้าบ่เข้าจังไดก็สามารถนำไป ถ้าถูกใจก็นำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับผมสำหรับนักแสวงโชคหรือสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ และขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามกันมาตลอดครับผม สำหรับทางช่องเพชรหนองด่าน channel นะครับเนาะ ทีนี้เราจะมาให้ชุด3ตัวตดครับผม มี1 2 7ครับผม6 7 0แล้วก็8 5 2ครับผม นี่ครับสำหรับชุด3ตัวตดของทางช่องเลขคำนวณตัวเลขออกมาให้นะครับเนาะ ให้สมาชิกนำไปพิจารณาครับผม เปรียบเทียบเบิ่งกับหลายๆช่องเพิ่น ตรงกันบ่หรือจังใด นะครับเนาะอีกหนึ่งทางเลือกครับผมสำหรับชุด3ตัวโต๊ดนะครับ ส่วนสถิติที่ผ่านมาเมื่อกี้งวดวันจันทร์เมื่อกี้เนี่ย ของเขาก็ออก1667นะครับของเขาก็มี166นะครับเนาะสำหรับชุด3ตัวโต๊ดของเรา สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม มาถึงชุด2ตัวล่าง2ตัวล่างมีตัวใดแน่ครับผม ก็มี3 5 0 6 7 8 4 2 9 3แล้วก็9 4ครับผมนี่คือชุด2ตัว ล่างนะครับเนาะชุด บางที่เลข2ตัวล่างไปออกบนบางที่บนออกล่างครับผม <laughs> บ่แน่นอนครับผมสำหรับสมาชิกผู้ที่ตามกันประจำก็คงจะเข้าใจนะครับเนาะ ก็ ใช้ ดุลพินิจครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะว่าทางช่องเฮากะ นำเสนอเป็นแค่เพียงแนวทางให้ครับผมสำหรับผู้บ่มี สูตรคำนวณเนาะครับเนาะสามารถนำไป เสี่ยงโชคเบิ่งครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวงวดประจำวัน พุธที่ 19 ตุลาคม 2565 ครับผม อ่ะ ทีนี้ก็ ถึง ช่วงสุดท้ายแล้วครับนะอ่ะเลขวิ่ง ตัวใดเนี่ยครับผมสำหรับชุดเลขวิ่ง บนล่างเนาะครับเนาะสามารถวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม ทางช่องการนำเสนอให้อยู่มี3ตัวครับผม4 0แล้วก็7ครับผมนี่สามารถวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่าง มากพอมากชอบพอชอบในการนำไปพิจารณาครับผมสำหรับชุดเลขวิ่ง เขาว่าเขาจะในการสถิติที่ผ่านมาก ก็คงจะรับรู้กันว่า ประมาณว่าสำหรับเด็กวิ่งนี่บ่พลาดครับผม บ่พลาดเด็กวิ่งเขาถูกแน่นอนครับผม บ่ตัวหนึ่งกับ2ตัว ภายใน1ใน3ตัวนี้ก็บ่เคยพลาดครับผม เพราะฉะนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ขอทางช่องเฮาก็ นำเสนอเป็นแนวทางให้ครับผมเป็นแค่เพียงแนวทาง เพื่อการเสี่ยงโชค สำหรับผู้นักแสวงโชคทั่วไปเนาะครับเนาะ และสำหรับสมาชิกผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็เห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ถูกใจก็ช่วยกด ติดตามให้นะครับกดรูปกระดิ่งไว้ครับผมเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเฮาครับผม สำหรับ ทางช่องเพชรหนองด่าน channel ก็ นำเสนอทั้ง แนวทางหวยลาวหรือแนวทางหวยไทยหวยรัฐบาลไทยนำเนาะครับเนาะ นำไปพิจารณาครับผมเข้ามั่งผิดบังเป็นเรื่องธรรมดาครับผมเพราะว่า ทางช่องเฮาก็นำเสนอ เป็นแค่เพียงแนวทางแค่นั้นครับผม สูตรคำนวณตามสูตรโบราณเนาะครับเนาะ เขาบ่เข้าสถิติที่ผ่านมากะคงจะ รู้กันเนาะครับเนาะอ่ะสำหรับ งวดประจำวันพุธที่19นี่ก็มีประมาณนี้ครับผม ทีนี้ทางช่องจะ วงกลมให้ครับผม มีตัวใดแน่ครับผม นี่ก็ความคิดเห็นของทางช่องเนาะครับเนาะผู้เห็นต่างกับบ่เป็นหยังครับผมผู้เห็นต่างบ่มักตรงใจกับทางช่องเฮากะ ชอบจุดนอกกรอบก็ได้ครับผมทางช่องเฮาก็จะวงไว้ที่60ครับผม89แล้วก็75ครับผมสำหรับชุด2ตัวบนเนาะครับเนาะ ส่วนชุด3ตัวก็ขอวงไว้ที่852ครับผม แล้วก็2ตัวล่างขอวงไว้ที่35 42แล้วก็94ครับผมนี่ชุดล่าง นำไปพิจารณาครับผม ส่วนเลขวิ่งก็ จุดไว้ที่ 04นะครับเนาะประมาณนะครับเนาะ พิจารณาครับผมกับบ่แน่นอน แต่ว่า จะเป็นแนวทางให้ครับผม แนวทาง ให้เพื่อได้นำไป ประกอบการเสี่ยงโชคเบื้องครับผม เป็นเพียงแนวทาง ทางเจ้าเฮากะนำเสนอ ให้สมาชิกทุกคน นะครับเนาะสำหรับผู้ที่ชอบการเสี่ยงโชคก็นำไปพิจารณาครับผม และสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถือใจก็ ขอกำลังใจนะครับกด ช่วยกดติดตามให้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กดรูปกระดิ่งไว้ครับผมจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ จากทางช่องเนาะครับเนาะเพราะทางช่องเฮา นำเสนอปล่อยปุ๊บ ก็แจ้งเตือนทันทีเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอกันแค่นี้ครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ก็คงจะเป็นงวดวันศุกร์เนาะครับเนาะ เพราะว่าทางช่องเฮาก็นำเสนอทุกคลิปทุกงวดครับผม พอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแค่นี้ครับผมขอให้ทุกคนทุกสมาชิกทุกคนโชคดีโชคมาน้ำกันครับผมสวัสดีครับ